นอนน้องจะนอนน้องจะนอน รู้ว่าน้องจะนอน
น้องจะเล่นแล้วน้องจะเล่นแล้ว สองผู้ยิ่งเหยินดูเอาแล้วเอาแล้ว
นอนเนี้ยเดี๋ยว
งับมือควานแล้วงับมือควานแล้ว โอ้โหรักกันรักกันรักกันโอ้
มาลูกมา
รักกัน
นอนลูกมา มา
รักกันรักกันรักกัน ความวุ่นวายมันเกิดขึ้นแล้วครับณขณะนี้
มาลูกมา
นี่คือความวุ่นวาย
ให้นอนให้นอน
ของความน่ารัก ของเจ้าแฝด อาจจะดูชลมุนไปหน่อยแต่ว่าน่ารักน่ารัก เพราะวัยกำลังโต
จะนอนใช่ไหมคะ
เขาจะต้องเป็นตัวป่วนของพระเนตรของช้างอยุธยา
ยังไงนอนยังไง ขาออกขายกขา ยกขาขึ้น ยกขาขึ้นก่อนนอนแบบนี้ไม่ได้ยกขาขึ้น
<laughs> นอนนี่ไม่ได้
ลูกยกขาขึ้นก่อนลูก
<laughs> ไม่สนแล้ว
ไม่สนเลยใช่ไหม
ไม่สนใจใคร
นอนยังไง แป๊บ เอาฟางมาก่อนตรงนี้เอาฟางมาตรงนี้หน่อยให้น้องหน่อย
สาลีไปเอากวางให้น้องก่อน
เรียบตีนไหม หลับแล้วเหรอจะหลับแล้วเหรอ ใช่ค่ะจะหลับแล้วง่วงแล้วดู
<laughs>
ง่วงแล้วง่วงแล้วง่วงแล้วเดี๋ยวหาทาง
ไหวไม่ไหวแล้ว
มา
แบตจะหมด
แบตหมดแล้วค่ะ
มา
แม่
นี่ดีกว่า
นอนยังไงยังไงตรงไหน แต่น้องนอนนะหนูไม่นอนน้องจะนอนนะ
เอาแล้ว ความโกลาหลเกิดขึ้นแล้วนะครับเวลานี้
ตรงนี้ตรงนี้ มาตรงนี้สิให้น้องมาตรงนี้ก่อน โอ้นี่เจ็บ
ชายใหญ่ก็ป้วนเปี้ยน ศึกแย่งที่นอนภาค 8ไม่ใช่ภาค 1ภาค 2ไม่ใช่ภาค 3และไม่ใช่ภาค 4แต่นี่มันเป็นภาค 8การแย่งที่นอนเกิดขึ้นกันแล้วณเวลานี้ เราก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์มันจะเป็นเช่นไรแต่ว่า เรื่องการแย่งที่นอนนี้มันยอมใครกันไม่ได้ เอาเวลานี้นอนก่อนแล้วกันไม่เราสนอะไรเปียวแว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 ว แต่ว่าหญิงเล็กยังไม่ยอม
แฝดอยู่ด้านในครับแฝดอยู่ด้านใน
หญิงเล็กจะไม่ยอมเด็ดขาด
ยังไงเอายังไงยังไง ยังไง ขาฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เออ
ท่านอนเหรอ เออ
มันก็จบแล้ว ไม่จบแล้วไม่จบแล้ว
สาม กินข้าวโพดไป
ไม่จบแล้วงานนี้
นอนลุกได้ทำอะไร
ใช่มันจบง่ายๆไม่ได้แล้ว
อย่าเลย
ไปไหน
เอาละเอาละเอาละ นี่นอนข้าขยับแตะ
หลับไปแล้ว
เอ
หลับ
อ
เทยายที่ได้สำเร็จแล้ว
เออ
ยายที่ได้สำเร็จแล้ว